สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เสาร์วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ มกราคมนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมเนาะ กำลังสิออกไปกินข้าวครับ สิเจ็ดโมงละ เราสิออกเดินทางกลับเวียงจันทน์นะครับมื้อนี้ ไปที่ อ่า สถานีรถไฟตอนสิบบ่เกินเก้าโมงครับ ดังนั้นเราจะออกแปดโมงครึ่งเนาะ ห่างกันประมาณสามสิบนาทีครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าพ่อกับแม่ย่างไป ไอ้ ย่างไปกินข้าวครับ <coughs> หนาวหนาวพี่น้อง บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ใส่แต่เสื้อ เสื้อกันลมเนาะ ไปพี่น้องย่างไปกินข้าวร้านเก่าแหละ มันอยู่ใกล้ขึ้นเนาะมื้อนี้ ย่างบ่ไกล ย่างลงไปแคมป์ของแล้วก็แล้วนะครับ ไป เรือนพักแถวนี้ก็หลายราคาพี่น้อง กำลังรีโนเวตก็มี ก็ใกล้แม่น้ำของเนาะ ย่างลงไปก็แม่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ใกล้ร้านอาหารเช้านะครับ เป็นเรือนพักเป็นเกสต์เฮาส์หลายครับ บรรยากาศนี่หนาวครับ ตอนนี้สิบสามสิบสี่ เช้าๆเนาะ ข้างในก็มีเด้อพี่น้อง ทางนี้คือแต่เรือนพักงามงาม มันเจ้าของเดียวกันกับเรือนพักที่ผมพักเนาะ อันนี้คือสิแพงอยู่ดอกเบิ่งทรง แต่ว่าก็ย่างไปตลาดมืดไกลอยู่ อุดมสุขวิลล่า ห้องเต็ม โอ้ใหญ่เติบตัวนี่ ส่วนมากสิมีแต่ฝรั่งครับพี่น้อง ย่างไปกินข้าวเปียกร้านเก่านั่นล่ะ ย่างลงมาบ่เกินห้านาทีซ้ำนะ นี่ก็แม่น้ำของยามเช้าครับ หมอก พ่อกับแม่เลาย่างไวคัก คนหลายคือเก่าครับพี่น้อง
เกาหลี สาว ขอถ้วยน้อยถ้วยเปล่าไปหนึ่งได้ โดยได้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้เด้อ โดย
นั่งคนละหม้องเนาะคนหลายพี่น้อง มื้อนี้เราสั่งเป็น
จะเอายังไง
นี่พี่น้องเราสั่งเป็น ข้าวต้มนะครับ หรือว่าข้าวเปียกข้าวเนาะ คนหลายคือเก่าครับ
หมดแล้วจ้า ได้ครบหมดแล้วจ้า
บรรยากาศ นั่งใกล้เตาอุ่นดีพี่น้อง บรรยากาศแหมพี่น้อง หนาวหนาวอุ่นอุ่นเนาะ คนหลายแรง นั่งกินจั่งซี้ยังแบบว่า แซ่บเด้อ
เอ๊ะ
ผมนั่งอยู่ใกล้เตามันอุ่นดีนะครับ อ่ะพี่น้องเรากินอิ่มแล้วนะครับ กินปาท่องโก๋เบิดสามโตพุ่น อ่ะพี่น้องเราสิเดินทางกลับโรงแรมก่อน ไปเก็บของนะครับ คนหลายหลาย มากินเด้อพี่น้อง ผู้ใดได้มาหลวงพระบางครับร้านนี้แซ่บดีครับ ร้านนี้ก็แซ่บครับ มากินแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่าสิแพงจักหน่อยนะครับ อุ๊ยควันออกจากปากเสย แล้วพี่น้องเราสิได้กลับโรงแรมล่ะ ว่าสิไปซื้อ <coughs> แจ่วปลาบ้ำ บ่แม่นแจ่วปลาบ้ำไอ้อันนั้นเด้อพี่น้อง เป็นแจ่วปลาบ้ำ มีขายอยู่ท้องตลาดนะพี่น้อง <coughs> บรรยากาศพี่น้อง หนาวหนาวแนวนี้ซดข้าวร้อนร้อนซดข้าวเปียก ข้าวข้าวเปียกเส้นร้อนร้อนเนาะ บรรยากาศ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสเองครับ หรือว่าเบิ่งคลิปผมไปนำเนาะก็ส่ำได้มาเที่ยวครับ ข้าวจี่ร้านนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ข้าวจี่ปาเต๊เนาะ สำหรับผู้ที่มักแบบ โลคัลโลคัลแหน่จักหน่อยก็ร้านนี้นะครับ ก็แซ่บคือกันเดะร้าน เห็นคนรีวิวเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นร้านปิ้งย่างนะครับพี่น้อง ยามเช้า แต่ว่าผมสิมาซื้อของครับ เขาเปิดขายหรือยัง โอ้ เปิดขายแล้วตั่วนี่ ตอนนี้เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งครับ เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง สิมาซื้อแนวกินเชียงขวางนะครับ อยากรู้ว่าหนังอันนี้เขาจะเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะ นี่ ห้าสิบพันเด้พี่น้อง มีแบบนี้ แล้วก็แบบ ซอยนี่ ขนมขนมอันนี้เห็นคนกินหลายเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง มันบอกว่าขนมขี้หนู เดี๋ยวเราย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง อู้ ตลาดเช้ายามนี้ คน อื้อตลาดเช้าเนาะ มีของแซ่บแอบอยู่ในพี่ ตลาดเช้านะ หมูกรอบคือน่ากินแท้วะ
เมียนกินใจไงหรอวะ
ซื้อแจ่วปลาบ่ำพี่น้อง ของฝากจากเมืองหลวง แพ็กเท่าใดล่ะ แพ็กเท่าใดอะ แพ็กเท่าใด
แพ็คแสนห้าแสนห้า
แสนห้า
อ่า
แสนสามได้บ่
บ่ได้อะ
บ่ได้
เพราะกันไอเป็นอันเป็นอันเฮาไล่สามสิบพันแล้วเด้
สามสิบ
นั่นแหละ
สามหกสิบแปด
คันเอาเป็นแพ็คเอาแสนห้า
แจ่วปลาบ้ำ อันนี้เขาเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ให้เป็นทอด จืน
ไปทอด
นั่นแหละ
จืนอย่างเดียว
จืนอย่างเดียว
อ๋อ เลย
อันนี้เขาไปจี้
เอาไปจี้ เอาแจ่วปลาบ้ำนะ อยากได้เมืออยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีแนวใส่เนาะ ของกินยามเช้าอยู่พี้ในพี้หลายเนาะ
有机会再吃吧。กลัวมันมีค่าใช้ใช้จ่ายไงกลัวมีค่าใช้จ่าย
ออหลามพี่น้อง
What time we supposed to be? Seven forty-five? No.
แล้วพี่น้องเราสิย่างกลับโรงแรมเนาะมาซื้อแจ่วปลาบ้ำเป็นของฝากซื่อซื่อ
ค่อยห่อเอาถูกค่อยไปห่อให้กัน
ร้านปิ้งข้างหน้านี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ร้านปิ้งไก่ ส้มผักข้าวเหนียว ปิ้งร้อนร้อนเนาะ มันแซ่บเบิดแหล้วพี่น้อง ซี้นอันนี้แซ่บเด้อพี่น้อง <coughs> ซี้นย่าง ซี้นควายนะครับ สิซื้อมากินเวียง
มันกีดอยู่นี่ค่อยก็ของคอยมันได้หัวสุกหัวสด สิเอาไว้นี่มันกีดมันมือบนล่างบนหนอนที่จังซีตั้งไว้ไว้ อ่าโอ้หมาฉันก็พูดพลาดนี่เขาก็บอก
ซี้นตอนเท่าใดครับ
สาวสามห้า สาวสามห้า
ซื้อไปไว้ให้แม่ เออสองสามตอน ฮอดแล้ว สถานีรถไฟหลวงพระบางครับ อยู่ชั้นสองนะ ต้องไปขึ้นลิฟต์ เอามาสิมาถ่ายรูปพี่น้องป๊าดวิว วิวดีแฮง อู้พี่น้องวิวดีดี นี่ เดี๋ยวสิถ่ายรูปพ่อกับแม่กัน นี่พี่น้องเราสิย่างเข้าไปเช็คอินนะครับ เก้าโมงเหลืออีก เหลืออีกห้านาทีหกนาทีนะครับ เก้าโมง สิบโมงครึ่งนะ ได้ครับพ่อ ไปไป เข้ามาในเกตแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยว เราก็สิมานั่งถ่ายอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะว่าสิบโมงครึ่งนะครับ รอสิบโมงครึ่ง สี่เก้าเจ็ด สิบโมงสามสิบเอ็ดนะครับ หลายคนก็บอกว่า บนบอร์ด มีแต่ภาษาจีนเนาะ พวก คำอธิบายพวกเที่ยวบินพวกอิหยัง มีภาษาจีนภาษาลาวนะครับ ก็ สายรถไฟลาวจีนนะครับพี่น้อง มันก็เป็นของลาวติ มันก็เป็นตัวหนังสือจีนลาว นี่มันก็มีสามภาษาพู้น มันก็บ้าน มันเป็นบริษัทเขาเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ อยู่ไทยเราก็มีครับ บ่อึดบ่อยาก ตัวหนังสือจีนก็สิว่าก็ได้ เต็มบ้านเต็มเมืองคือกันนั่นล่ะ บ่ว่าเพิ่นว่าโตดอก เนาะ เดี๋ยวนั่งท่าก่อนครับ
เออต่อกันเนาะ ไปกลับเลยนี่น่ะบ่มีนั่นเลย ไปแล้วกลับมาเลย
ป๊าดพี่น้องคนจีนเมือบ้าน <coughs> เขาเมือคุนหมิงเนาะ เที่ยว ดี แปดแปด จากเวียงจันทน์กลับคุนหมิงกลับจีนเนาะ ป๊าด เที่ยวนี้แล้วก็จั่งสิเที่ยวเราเนาะ สี่เจ็ดเจ็ด สี่เก้าเจ็ดมั้ง มีแต่คนจีนเมือบ้านพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิได้ขึ้นรถไฟแล้วเนาะ กลับ ตอนนี้ก็เก้าโมงสี่สิบเนาะ เดี๋ยวสิได้ปิดคลิปไว้ก่อนส่ำนี้เอาพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ถ่ายมาแต่หลวงพระบางเนาะ มาจบคลิปอยู่สถานีรถไฟ ก็ถ้าติดตามคลิปหน้าครับ มาฮอดเวียงจันทน์ว่าสิไปอยู่จั่งใดกินจั่งใดอีก เราสิข้ามไทยวันที่สี่เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขบวนนี้ยาวอีหลีพี่น้อง ผมนั่งตู้ที่สิบห้าเนาะ สองขบวนต่อกันพู้นพี่น้อง อันนี้รอบสิบโมงเนาะ มีฮอดตู้สิบหกครับพี่น้อง คนย่างไปพู้นก็บักหลายหนึ่งครับ อ่ะพี่น้องกลับนครหลวงกัน กลับนครหลวงเวียงจันทน์กันครับ คนก็ทันได้มาหลายเนาะ พอดีมาก่อนหมู่นะครับ